สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ตะกร้าละ20 บาทหยิบได้เลยเดี๋ยวเอาไปนะลูก เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก บอกให้ไปเฝ้าหน้าบ้านมานอนอยู่หลังบ้านเข้าใจไหม เป็นอะไร เร็วๆ โคแห้งเหรอ ไปเลยไปเฝ้าหน้าบ้านเลยไปเฝ้าหน้าบ้านเลย ไปเร็วๆทำงานมั่งไปเฝ้าหน้าบ้านเลย เร็ว ไม่ใช่มาเห่าตรงนี้ไปเห่าหน้าบ้านหนูเวลาคนมา ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเฝ้าหน้าบ้านมาคนมา ไปดูหน้าบ้าน คนมายังถุงเท้า เก่งมากถุงเท้านี่เก่งจริงๆ มึงเห่าอะไรมึงเห่าอะไรมึงรอคนมาก่อนแล้วค่อยเห่า รอคนมาก่อนรอคนมาก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆรอคนมาก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องซ้อม ตะกร้าละ20 บาทหยิบได้เลยเดี๋ยวเอาไปนะลูก เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก บอกให้ไปเฝ้าหน้าบ้านมานอนอยู่หลังบ้านเข้าใจไหม เป็นอะไร เร็วๆ โคแห้งเหรอ ไปเลยไปเฝ้าหน้าบ้านเลยไปเฝ้าหน้าบ้านเลย ไปเร็วๆทำงานมั่งไปเฝ้าหน้าบ้านเลย เร็ว ไม่ใช่มาเห่าตรงนี้ไปเห่าหน้าบ้านหนูเวลาคนมา ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเฝ้าหน้าบ้านมาคนมา ไปดูหน้าบ้าน คนมายังถุงเท้า เก่งมากถุงเท้านี่เก่งจริงๆ มึงเห่าอะไรมึงเห่าอะไรมึงรอคนมาก่อนแล้วค่อยเห่า รอคนมาก่อนรอคนมาก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆรอคนมาก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องซ้อม ตะกร้าละ20 บาทหยิบได้เลยเดี๋ยวเอาไปนะลูก เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก